ราศีมังกรนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเบาๆชิลๆมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน จะมีคนแบบคอยยื่นมือเข้ามาช่วยแบบมาแบ่งเบาภาระหน้าที่ต่างๆให้กับเรานะคะ ในอีกกรณีนึงเนี่ยก็จะมีแบบมีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออกระชุ่มกระชวยแบบรู้สึกแบบท้าทายอยากจะลองทำงานชิ้นใหม่นี้ให้แบบสำเร็จมากๆเลยนะคะ แต่ก็แบบอย่างว่าแหละ ตัวเรานะคะก็จะได้รับความ support จากคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานแบบนี้นะคะทำให้การงานในช่วงนี้นะคะราบรื่นลื่นไหลมากๆเลยนะ ในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยตัวของเราเนี่ยเก็บเงินอยู่มากขึ้นนะคะ แต่ก็มีความคิดที่อยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเออนะคะ ดังนั้นเนี่ย แนะนำอย่างหนึ่งว่าให้ลองนะคะ ลองลงทุนเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราอ่ะเออได้กำไรมากกว่าที่คิดนะ บางคนเนี่ยก็เหมือนแบบไปวางมัดจำบ้านเอาไว้ แล้วก็แบบว่าปล่อยเช่าแบบนี้ก็ได้เงินต่อเดือนแบบนี้คุ้มกว่านะคะ ส่วนรายรับรายจ่ายช่วงนี้รายจ่ายอะเท่าเดิมแต่รายรับอะเพิ่มเติมนะคะ เพราะจะมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสหรือว่าได้ปันผลในเร็วๆนี้นะคะ ในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดในเดือนนี้เนี่ยมีคนนะคะเข้ามาจีบเราเช่นเดียวกันนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะโสดไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่ ตัวเขาเองก็อาจจะยังมีคนคุยคนอื่นๆเพิ่มอยู่หลายๆคนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวเราเองเนี่ยก็รู้สึกแบบว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาไม่น่าจะคุยกับเราแค่คนเดียวหรือว่าจีบเราแค่คนเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเราเองก็ให้สถานะกับอีกฝ่ายเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นนะ ดังนั้นเนี่ยคนโสดในเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีความรักที่ชัดเจนเข้ามานะคะ ในส่วนของ มีคนคุยกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ตัวเราอะรู้สึกแบบว่า ยังไม่พอใจกับคนที่เราคุยอยู่ ไม่พอใจในที่นี้เรารู้สึกแบบว่าเหมือนแบบอาจจะดูแบบไม่ค่อยหวือหวาหรือว่าเหมือนตัวเราเองรู้สึกพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนเราต้องคอยวิ่งตามวิ่งหาอีกฝ่ายนะคะ จนทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อย ที่อยากจะแบบว่าอยากจะพอกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่เราก็เลือกที่จะไม่ปล่อยเขาไป ดังนั้นเนี่ยมีเกณฑ์นะคะ ที่ตัวเราเองอ่ะจะหันไปคุยกับคนอื่น หรือว่าหันไปสนใจคนอื่นนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับคนคุยก็จะเป็นการรักเผื่อเลือกหรือว่าคุยเผื่อเลือกนั่นเองนะคะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ให้ระวังสักนิดนึงนะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาแบบเร่งรัดบางสิ่งบางอย่างกับเราหรือว่ากดดัน ในตัวเรานะคะ อาจจะแบบว่ากดดัน ให้เรามีครอบครัวเร็วขึ้น หรือว่ากดดันแบบให้เราแบบจัดการชีวิตตัวเองมากขึ้นนะคะ มันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรักมีปัญหานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่มันรู้สึกแบบว่ามันเป็นปัญหาของเรา รู้สึกแบบว่าสร้างความกดดันให้กับเราอะเอออันไหน อันไหนที่แบบมันเบรกได้หรือว่ามันแบบว่าละทิ้งเอาไว้ก่อนได้ก็ให้ละทิ้งกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราสนใจหรือว่าใส่ใจในตัวที่ผู้ใหญ่กดดันมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเราอะเออความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้ยากนะคะ ในอีกกรณีนึงเนี่ย ตัวเรากับคนรักนะคะ จะมี ซื้อของหรือว่า ทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะคะ เป็นการสร้างครอบครัวในอีกรูปแบบหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยก็วางแผนให้ดีว่าอยากจะลงทุนหรือว่าร่วมทำอะไรร่วมกันนะคะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ก็ให้ระวังปวดหัวไมเกรนค่ะ ราศีกุมนะคะ การงานในเดือนนี้น่ะเรารู้สึกว่าหมด passion ในการทำงาน เหมือนแบบว่ารู้สึกมันตันๆตื้นๆเหมือนแบบไม่ค่อยอยากจะไปทำงานสักเท่าไหร่ไปแล้วรู้สึกว่าว่า ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง มีแบบรู้สึกว่าจำเจกับงานที่ทำอยู่นะคะ ลองหา inspiration ใหม่ๆดูนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบว่ามีไฟหรือว่ามีแรงที่อยากจะกลับมาทำงานได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของธุรกิจเนี่ย ถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ย มันไปได้เรื่อยๆเลยนะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ ลองลองปรับนะคะ ปรับกลยุทธ์ในการตลาดดู หรือว่าปรับ เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะให้คนสนใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันดูแบบจำเจซ้ำซากมากจนเกินไปนะ ในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยให้ระวังนะคะ ระวังเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ มันแบบเหมือนเสียเงินค่าโง่ประมาณเนี้ย เสียจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของในสิ่งที่แบบว่าต้องการ หรือว่าเสียไปเสียเงินไปแล้วเป็นปีๆสุดท้ายแล้วได้อะไรกลับมาก็ไม่รู้ ดังนั้นนะคะ ก็ให้ระวังสักนิดนึง การใช้จ่ายของเราแต่ละอย่างเนี่ยจะต้องวางแผนให้ดีๆนะ เพราะว่าบางทีบางครั้งเหมือนเราแบบคิดว่าเออมันคงแบบไม่โดนโกงหรอก ไม่โดนแบบว่าโดนหลอกหรอก แต่สุดท้ายก็โดนหลอกได้ง่ายๆนะคะ ในส่วนของการลงทุนนะคะ จริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยมองว่ามันยังติดลบอยู่นะ ยังแบบขาดทุนต่อเนื่องมัน เดือนที่แล้วขาดทุนยังไงนะคะ หรือว่าได้กำไรนิดๆหน่อยๆยังไง เดือนนี้ก็ยังแบบขาดทุนหรือว่าได้กำไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะคะ ถ้าคิดอยากจะลงทุนเพิ่มเนี่ยก็เบรกเอาไว้ก่อนดีกว่า พักเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ ในส่วนของความรักกันบ้าง คนโสดนะคะ มีโอกาสที่คนในที่ทำงานจะ เข้ามาจีบเราหรือว่าแอบชอบเราอยู่นะ แต่ตัวเราเองอ่ะไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ตัวเรานะคะโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า อาจจะโฟกัสเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวมากกว่านะคะ ต่อให้มีใครเข้ามาจีบหรือว่าเข้ามาชอบ จะดียังไงแสนดีแค่ไหนนะ เราก็ยังเมินเรื่องของความรักอยู่นะคะ ในส่วนของ มีคนคุยกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ต่างคนต่างยุ่งนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ก็เข้าใจกันดีคอย support กันอยู่ห่างๆนะ คนมีคู่ในเดือนนี้เนี่ยมันเหมือนคบกันเหมือนเพื่อนอะต่างคนต่างสบายใจนะคะ หยอกเล่นกันไปมีความสนุกสนานเฮฮาอยู่ในความสัมพันธ์นั้นตลอดเวลานะคะ ในบางทีบางครั้งเนี่ย มีเกณฑ์นะคะที่เรากับคนรักอ่ะจะได้ไปออกทริปร่วมกันกับเพื่อนๆเฮฮาในหมู่เพื่อนนะคะ ก็ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรต้องให้กังวลนะคะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็เป็นพวกความดันโลหิตค่ะ ราศีมีนนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะงานรัดตัวนิดนึงค่ะ งานค่อนข้างที่จะเร่งแล้วก็งานด่วน แบบว่าสั่งตอนเช้าขอตอนบ่ายนะคะ ทำให้เราแบบต้องหัวหมุนต้องคอยแบบว่าสะสางงานให้ทันต่อเวลานะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เหนื่อยขอผัดไปก่อนละกันเดี๋ยวค่อยทำเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ทันแน่นอนนะคะ ดังนั้นก็รีบจัดการสะสางให้เสร็จให้ทันเวลาเลยนะ ในส่วนของคนที่มีธุรกิจกันบ้างนะคะ ให้ระวังสักนิดนึงคนงานหรือว่าลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาให้กับเรา หรือว่านำปัญหามาให้กับเราเลยนะคะ ตัวเราเองจะต้องลง ลงมือแล้วก็ ลงแรงเนี่ยเข้าไปจัดการสะสางปัญหานี้นะคะ ทางที่ดีก็ อะไรที่แบบว่า ยังไม่เกิดปัญหาก็ควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะ เราควรที่จะแบบว่าดูแลหรือว่า control ลูกน้องหรือคนงานตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ จริงๆแล้วการเงินในเดือนนี้เนี่ย เราเนี่ย มีให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงิน มีโอกาสที่เราจะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเราเองรู้สึกแบบว่าเสียเงินครั้งเนี้ยมันก็คุ้มคุ้มในระดับหนึ่งแต่คนอื่นมองแล้วว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่หรือว่าเสียเงินไปโดยที่แบบว่าไม่ค่อยเกิดประโยชน์ให้กับเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เออ ถ้ามีเงินอยู่ที่ตัวเก็บเงินเอาไว้ที่ตัวก่อนดีกว่า แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนหรือว่าทำอะไรที่แบบต่อยอดในเงินส่วนนี้นะคะ เก็บเงินเอาไว้อยู่เฉยๆแบบนี้จะดีที่สุดนะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดในเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะจะมีคนเข้ามาจีบเรานะ แต่เข้ามาแป๊บเดียวก็หายไปนะคะ แล้วก็หายหายไม่ได้มามาหายหายด้วยนะ มาแป๊บเดียวหายไปแล้วก็หายขาดไปเลย ก็ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้อยู่เป็นโสดแบบสวยๆกรุบกริบแบบนี้ไปดีกว่านะคะ เพราะว่าตัวเราเองก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เหมือนกัน คนก็เข้ามาจีบเราต่อเนื่อง แต่ก็มามาหายหายอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะ ในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะ คนคุยในเดือนนี้เนี่ย มีโอกาสที่เรากับคนคุยจะห่างหายกันไป โดยที่แบบว่าต่างคนต่างเงียบ ไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะคะ อาจจะแบบว่าเป็นเหมือนต่างคนต่างเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเบื่อเรารู้สึกแบบว่าเออพอแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดูเหมือนจะไปกันต่อได้ยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คนคุยจะหายหน้าหายตาไปจากเรานะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมองว่าปัญหาเก่าๆอาจจะเป็นนิสัย นิสัยข้อเสียของเขานะคะ มันจะเหมือนแบบหวนกลับมาทำให้เราคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราทนกับนิสัยเสียบางอย่างของเขา มันต่อไปเนี่ยในเดือนนี้มันจะทนไม่ไหวแล้วล่ะ มันจะเหมือนปี๊ดแตกวีดออกมาเหมือนแบบว่าฉันไม่พอฉันไม่อดทนกับนิสัยแย่ๆของเธออีกแล้วนะคะ ทางที่ดีแนะนำว่าให้คุยกันดีกว่า ให้คุยกันตั้งแต่เนิ่นๆตอนที่ยังแบบไม่ปี๊ดแตกนะ เพราะว่าเขาอ่ะก็พยายามแล้วล่ะ พยายามที่จะปรับข้อเสียในส่วนนี้แล้วล่ะ แต่เหมือนเขาก็ยังทำได้ไม่เต็มที่นะคะ เราอาจจะต้องเตือนสติหรือคอยปรามเขาอยู่บ่อยๆนะ ก็ ค่อยๆคุยกันดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งอารมณ์เสียหรือว่าอย่าเพิ่งปี๊ดแตกจะดีที่สุดนะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพในเดือนนี้เนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ถ้าใครคิดอยากจะมีบุตรนะคะ ในเดือนนี้สามารถมีได้เลย